สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมกุ้งขุนศิริฟาร์มนะครับผม วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ร่อนคำนะครับ อยู่ฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับกาฬสินธุ์เนาะ วันนี้ก็มาเรียนรู้เรื่องการ ทำแปลงครับขึ้นแปลงในโรงเรือน เพื่อที่จะปลูกแตงโม ปลอดสารพิษนะครับผม ไร้สารแตงโมอินทรีย์นะครับผม นี่ครับผม ก็ดินตรงนี้ก็ได้ ก็เที่ยวที่แล้วก็ผ่านการปลูกเมลอนนะครับโรงนี้เมลอนกับแตงโมแล้วก็ ปลูกกะหล่ำปี นะครับคะน้า แล้วก็สลัดนะครับแบบนี้นะครับก็จบ ขอบหนึ่งไปแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็เลยมาเรียนรู้นะครับเรื่องการปลูกเมลอนปลูกแตงโม อินทรีย์นะครับในรอบนี้นะครับ ครับซึ่งมารอบก่อนนี้ผมก็อบรมไป2 วัน 2 คืนแล้วก็อยู่ต่ออีกประมาณ 4-5 วันนะฮะก็ยังก็อย่างว่านะฮะความรู้ ก็ยังไม่ มากพอนะครับ ยังน้อยอยู่วันนี้ก็เลย เที่ยวนี้นะครับ ก็เลยมาเรียนรู้เพิ่มนะครับเพิ่มเติมหาความรู้เพิ่มเติมนะครับก็ลงมือทำ เองทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับผม ครับในวันนี้นะครับรอบนี้ ก็เดี๋ยวผมขอตัวไป ยกแปลงก่อนนะครับ เดี๋ยวความคืบหน้า ค่อยมาลงอีกทีหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ